ก็เป็นคลิปดังคลิปหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณยาย่าพังพิษนะคะ ช่วยดูหน่อยค่ะ วิดีโอจากกล้องหน้ารถ ช่วยดูหน่อยค่ะ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุหรือจงใจคะ เห็นแล้วสงสารน้องแก๊ปจัง เพิ่งสดๆร้อนๆเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเลยค่ะ แถวรัชโยธิน น้องแก๊ปเห็นนำไปเป็นหลักฐานได้นะคะ อนุญาต ก็น่าเห็นใจนะคะ เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็บนถนนนะคะ ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ขับขี่กันมาเรื่อยๆตามกันมา ก็มีรถแก๊ปคันหนึ่งขับมานะคะ เสื้อสีเขียว แล้วก็มีเสื้อดำขับมาแทรกตรงกลางค่ะ ทำให้รถล้มนะคะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพี่แกคิดอะไรอยู่นะคะ ทางก็แคบอยู่แล้วยังจะพุ่งขับมาตรงกลางอีกนะคะ ก็เลยทำให้รถของคนขับแกร็บนะคะ เสียหลักล้มลงนะคะ อันนี้ก็ดูว่าคนเสื้อดำผิดเต็มๆนะคะ น่าสงสารน้องแกร็บนะคะ เสื้อสีเขียวนะคะ รถล้มไปเลยนะคะ ก็ฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ จะใช้ถนนร่วมกับบุคคลอื่นก็อย่าประมาทเลินเล่อนะคะ อย่าเห็นแก่ตัวค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวนะคะ ก็เดือดร้อนกันไปหมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุกลางถนนแบบนี้ รถคันอื่นก็เสียหายไปด้วยนะคะ รถคันสีขาวดู แล้วก็ทำให้รถติดไปไหนไม่ได้ ขยับไม่ได้ ถ้าคนรีบไปทำงานไปทำธุระนี่ จะทำยังไงคะ รถติดแบบนี้เพราะว่า เพราะว่ามีอุบัติเหตุนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ไว้เตือนทุกคนนะคะ วันนี้โชคดีนะคะ ที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก แต่ว่าข้าวของเสียหาย ทรัพย์สินเสียหาย รถมอเตอร์ไซค์ก็เสียหายนะคะ รถคันสีขาวก็น่าจะเสียหายเหมือนกันนะคะ แล้วก็พี่เสื้อดำนะคะ หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วยนะคะ แล้วขับตรงมาอย่างไวนะคะ ก็เลยทำให้เสียหลักแบบนี้ค่ะ แล้วรูมันแคบๆนิดเดียว พุ่งเข้ามาได้ยังไงกัน เฮ้อ คนเราก็เนาะ เหนื่อยใจจริงๆกับผู้ใช้รถใช้ถนนแบบนี้นะคะ ก็ขอฝากเตือนไว้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ บอกว่าวิ่งมายังไงอะ มักง่ายจัง เห็นแก่ตัว คิดว่ามันไปได้เหรอ มอเตอร์ไซค์ผู้ชายใส่เสื้อดำผิดเต็มๆค่ะ นิสัยแย่มาก ชัดๆเลยค่ะ คันเสื้อดำนิสัยแย่มากๆค่ะ เหมือนจงใจด้วยก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเจ้าของช่องก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็เห็นคลิปเหมือนกับท่านผู้ชมนั่นแหละค่ะ ก็เลยเอานำมาเสนอข่าวให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชม เอาไว้จะนำคลิปใหม่ๆมาเสนอกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ